เดี๋ยวนี้เราจะไปแคมป์เปิดใหม่ที่ Khao Yai นะครับ Bear Hill Camp ไป Let's go เดี๋ยวแวะทานข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ 10:50 ถึงทางขึ้น Khao Yai แล้วแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันนะนี่ ร้านกุ๊กไก่ก๋วยเตี๋ยวเรือพี่โนนำไปละ อิ่มเรียบร้อยครับ 356 บาทก๋วยเตี๋ยว2ชาม รวมลวกที่หนึ่งแล้วขนมพี่โน อร่อยมากเนื้อดีมากกินกันนะครับไปเดี๋ยวไปกันต่อ Let's go นี่ครับล็อกที่เรา ตอนแรกไม่ได้จองล็อกนี้แต่ว่าย้ายมาตรงนี้เพราะว่าที่ใหญ่ แล้วก็ บรรยากาศดีนี่รถจอดได้ใกล้ๆเลย ไปเดี๋ยวเราขนของลงกันดีกว่า เสร็จแล้ว ขึ้นบ้านใหม่ครั้งที่2ขึ้นบ้านใหม่เลย หนึ่งเหนื่อย นั่งพัก
ไม่ใช่ล่มนะนั่งกลับนะ
นี่กลางอาณาจักรเรียบร้อยแต่ว่าหนีมานั่งตรงนี้ หนึ่งเหนื่อย ตอนนี้ก็ กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ เดินมาห้องน้ำกันห้องน้ำ
นู่นเลยค่ะนู่นเลยค่ะนู่น
ไกลไหม <laughs> นี่เดินมากับ200 เมตรนะ ลานเพิ่งเปิดใหม่ห้องน้ำยังมีอยู่จุดเดียว
มีเขา
ไป เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันว่า สะอาดสะอ้านไหมนะจ๊ะ ตรงนี้เป็น พื้นที่ล้างจานนะครับนี่ อยู่ตรงบ้านใหญ่ตรงกลางลานครับ ให้ดู แล้วก็ ตอนนี้ 4 โมงเย็นนะครับก็เริ่มมากลางๆกันแล้วเมื่อกี้มีถามของ พี่เจ้าที่นี่บอกว่าคืนนี้มีประมาณ5 หลัง ที่จะมากางที่นะครับของเราเอาไว้สุดนู่นเลยไกลๆ วันนี้ก็ 5 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ แม่ครัวเราเตรียม หุงข้าว ทำกับข้าวไป
ว่าอะไร
คืออะไรครับแม่ครัว
ชัวห้าสิง ของพี่เอสแนะนำมา
เสือนอนกิน
พี่เอสแต่ร้องไห้
ไปนี่ รอข้าวกันนะ ไประหว่างรอข้าวสุกนะครับเชฟเราก็ วันนี้เรามีเมนูอะไรบ้างครับเชฟ
เชฟกำลังคิดว่าเรามีลูกชิ้น
ลูกชิ้นปิ้ง
<laughs> เมนูที่เด็ดแล้วก็อาจจะมีแผงไข่หนึ่งแผงเชฟกำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรดี
คงต้องเป็นไข่ดาว เบคอนพันอะไรนะ
พันไข่เฮ้ยไม่ใช่พันฮอทดอก
งั้นเดี๋ยวเรามาปิ้งกินกันอากาศเย็นอยู่นะครับวันนี้ อากาศดีเลย
ดีมากค่ะ
ไป
แสงแดด
อาทิตย์จะตกแล้วนี่ นี่เป็นไม้แบบนี้เลยไป หวังว่าจะไม่บูดไม่ได้แช่น้ำแข็งมา อุ้ยหายไปลูกนึงป่ะโน่นนะ
ไม่
กินดีอยู่นะ เมื่อกี้
อย่าตกใจเปิดมาอย่าตกใจ
ลืมให้ดูสภาพข้าวนะ
เปิดมาอย่าตกใจ
อุ้ย อะไรวะเนี่ย ข้าวอะสวยแต่นี่คืออะไรเอ่ย
ไข่ข้าว
ไข่ข้าว โอเคครับ ไข่ข้าว
ไข่ข้าว
ตอนนี้ก็ เกือบ4 ทุ่มแล้วก็อุณหภูมิ 18 องศาหนาวมาก เนี่ยน้ำค้างเยอะมากนะครับก็ เดี๋ยววันนี้ก็นั่งจิบเบียร์เพลินๆไปแล้วก็ เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้ทีเดียวนะครับ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับเช้าแล้ว หนาวมากเมื่อคืนตอนนี้ นี่ 13 องศา โคตรหนาวเลยเมื่อคืน นี่ เชฟเตรียม ทำข้าวต้มหมูหยอง
ข้าวต้มหมูหยอง ไข่ข้าวต้มไข่นะ
ไข่ข้าว
ไข่ข้าว
โอ้ยหนาว ไม่มี <laughs> ฟันไม่ออกปากแล้ว
ไม่มีแล้ว
เพิ่งรู้สึกว่า พระอาทิตย์มีประโยชน์ก็วันนี้ หนาวมาก โบโลน่า จริงๆจะเอามาทำแซนด์วิชแต่ว่า
โดนคาบ
<laughs> เมื่อคืน
เมื่อคืนมี
กระทิง <laughs> กระทิงมาลือแคมป์
กระทิง
เล่นขนมปังเป็นทั้งห่อเลยกระทิง นี่ ไม่รอบนี้ได้กินกาแฟแล้วไม่ลืมแล้วนี่ หนาว อันไหนดี ปึ๊บของหล่นสาอดกิน ได้แล้วมา
อุ้ยอาหารเขายังไม่หมด
10 โมงเลยนะครับ เตรียมตัว เก็บของ เตรียมกลับกันดีฟอร์ แดดเริ่มไล่ละ เริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวรอเต็นท์แห้งแล้วเก็บแล้วก็ มูฟกันนะจ๊ะ ไป พนักงานเก็บสมอบกครับ หนีมาหลบอยู่ใน tarp เพราะว่าข้างนอก ค่อนข้างร้อนเลย พนักงานม้วนเชือก เก็บจะหมดแล้ว เหลือ tarp เก้าอี้หมดแล้ว
หมดแล้วจ้า
ลืมบอกนะครับของเราละ ล็อก B 32นี่ วิวอย่างนี้
อย่าลืมแยกขยะนะ
ไปแล้วตรงนี้หมดแล้วเก็บของหมดแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัว move ต่อ ไป let's go ตอนนี้อยู่ที่หอดูสัตว์หนองผักชีกำลังจะเข้าไปข้างใน
ค่ะเหมือนทางยาวเลย
มันต้องเดินเข้าไปนะนี่
ต้องรอดได้
ทำไมต้องรอดอ่ะเราข้างนี้ก็ได้นี่ ไปลองเดินเข้าไปดูข้างในนะ ข้างหลังไหวไหมครับข้างหลัง
สู้ๆค่ะ ค่อยๆเดิน
แดดแรงอยู่นะ ตอนนี้บ่ายโมง เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในกัน ดินแห้งแล้งอยู่นะ
ต้องผ่านแล้ว
ป่าแล้งแค้น ไป ไม่มีเมฆสักแอะพี่โน เห็นหลังคาอยู่ข้างหน้านั้นแล้ว
หลังคา
นู่นเห็นไหม
โอ้ยหอ
นู่น เห็นหออยู่ข้างหน้าแล้วครับ จากปากทางเข้าเดินมาโลกว่าๆเดินมากับ20 นาทีแล้วนะ ไปนี่ดูหอ คนพรึบ ไหวไหมข้างหลัง
แค่
ถึงแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน ขึ้นไปดูเรียบร้อย ไม่เจอสัตว์อะไรเลย ไม่มีกล้องส่องทางไกลเหมือนเขา
ไม่เจอสัตว์แต่เจอกันอยู่สองคน
<laughs> เจอเลยนะ
เจอกันอยู่แค่นี้
<laughs> ไปเดินกลับกันเถอะ
ชอบท้องฟ้าจังเลย
เดินกลับอีกโลกว่าๆไป <sighs> ถึงทางออกแล้วไปกลับเกือบ3 โล เดี๋ยวเราหาอะไรกินดีกว่าไป
เอามาลงเดียว
นี่กลับมาที่จุดเริ่มต้นแล้วนะครับ เป็นไงบ้าง
สวยค่ะ
เดินเป็นไงบ้าง
สุดยอด นี่ถ้าเกิดรองเท้าดีๆนะ
<laughs>
อยากไปอีก สงสัยต้องของงบซื้อรองเท้าแล้วล่ะ
เดินหนึ่งเหนื่อย ไปที่อื่นต่อดีกว่า แวะกินข้าว F&N เจเง็กหมูกรอบเดี๋ยวเขาไปดูข้างในกัน นี่เดินงอกแงกงอกแงกเลยหลังจากไปเดินไปส่องสัตว์ ตอนนี้ปวดขาไปหมดไปกินข้าว นี่มาแล้วครับ ข้าวหมูกรอบมีหนังไก่ด้วยอันนี้เป็นบะหมี่หมูกรอบ ร้านอยู่ใน F&N Outlet นะครับ ถ้าใครกลับจากโคราช Khao Yai ก็แวะกินกันได้นะจ๊ะอิ่มเรียบร้อย อร่อยมาก อร่อยไหม
สุดยอด
ไป ทริปนี้น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวแยกย้ายแล้วไว้เจอกันทริปหน้า บ๊ายบาย let's go.